สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ส้มมาอยู่ที่งานเทศกาลหุ่นโลกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพิธีเปิดกันเลยค่ะ
Organizers, everyone involved in this week's festival. The performance's meaning is the same as the festival's name.
ค่ะ งานเทศกาลหุ่นโลก สองพันยี่สิบสี่ หรือ Harmony World Puppet Innovation Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศที่มาเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงภาคประชาสังคมด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็รวมไปถึงศิลปะของประเทศอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าในงานเนี่ยจะพบกับ สิบสาม ประเทศด้วยกันค่ะ ที่นำการแสดงหุ่นเนี่ยมาโชว์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เชิญชวนมากๆเลยค่ะ ให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมเยียน แล้วก็เข้ามาเที่ยวงานนะคะ โดยงานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน จนถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน ต้องบอกว่าเมื่อวานมีหลายๆท่านมากเลยค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมเปิดงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ลวิน ลวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือที่เราเรียกว่า อพวช หรือ เอ็น เอส เอ็ม ค่ะ พร้อมด้วย ดอกเตอร์ภาวดี อังวัฒนะนะคะ รองผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรมค่ะ นายชาญยุทธ เสวตสุวรรณนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงาน ททท สำนักงานกรุงเทพมหานคร นางสาวปริชัด เสวตเสรณีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการจัดงาน เมกะอีเวนต์ และเทศกาลนานาชาติ หรือที่เรารู้จักกันว่า ทีเซป ค่ะ และนายนิมิตพิพิธกุล ผู้อำนวยการมูลนิธิหุ่นสายเสมาสมาพันธ์หุ่นนานาชาติประเทศไทย ดอกเตอร์นวลวรรณชอุ่ม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทแกมมาโก้ประเทศไทยจำกัด รวมถึงยังได้รับเกียรติจาก นางเซรับแอร์ซอย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทยด้วยค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในธีมของ Puppet Maker นะคะ และที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือประเทศต่างๆค่ะนำหุ่นที่ตัวเองนำมาแสดงเนี่ยออกมาเรียกน้ำย่อยค่ะ เรียกว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนของไทยนะคะจะนำอะไรมาแสดงอีกสักครู่เราจะได้รับชมกันค่ะ และนี่ก็คือของประเทศไทยนะคะ ก็คือการเชิดหนังใหญ่นะคะ ซึ่งนับวันเนี่ยเราจะหาชมได้ยากขึ้นทุกวันนะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะ งานเดียวเนี่ยได้ชมถึง สิบสาม ชาติเลย และต้องบอกว่ามีอะไรสนุกอีกมากมายเลยค่ะ ส่วนตอนนี้ส้มขอตัวไปสัมภาษณ์ผอ.ชาญยุทธเสวตสุวรรณก่อนนะคะ ว่าในงานจะมีอะไรบ้างค่ะ
ภายในงานนี้ก็จะมีการจัดแสดงนะครับเทศกาลแล้วก็การจัดแสดงโชว์หุ่นจากต่างประเทศรวมทั้งประเทศไทยทั้งสิ้นถึง สิบสาม ประเทศด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่น ตุรกีนะครับ ญี่ปุ่น เมียนมา แคนาดานะครับ หลากหลายประเทศมาก แล้วแต่ละประเทศเนี่ยหุ่นการแสดงหุ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน มีความน่าสนใจที่แตกต่างกัน มีความสนุก มีความสวยงามที่แตกต่างกัน เพราะว่าหุ่นแต่ละประเทศก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมของแต่ละชาตินะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้รวมเอา สิบสาม ชาติมาไว้ด้วยกัน เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าชมมาก ที่สำคัญครับ มีเวิร์กช็อปให้ทำด้วยนะครับ มีการสาธิตด้วยนะครับ แล้วก็มีโชว์ด้วย ดังนั้นเนี่ยในงานเนี่ยเปิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด นี้ ดังนั้นวันคนที่มาวันธรรมดาครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าใครมาเสาร์อาทิตย์เปิดไปจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับ ที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ เดินทางก็สะดวกนะครับ ก็ขอเชิญชวนครับ เทศกาลหุ่นโลก สองพันยี่สิบสี่ Harmony World Puppet Innovation Festival
และตอนนี้เราขอไปแอบดูการแสดงของประเทศตุรกีก่อนนะคะ เป็นการเชิดหุ่นที่ใช้แสงเงานะคะ และเรียกว่าคนที่รับชมนะคะ ก็ร้องเพลงตามไปด้วยค่ะ รวมถึงส้มด้วยนะคะ และนี่เรามาแอบดูเบื้องหลังกันดีกว่าค่ะ ว้าว จะมีไม้นะคะที่เป็นตัวบังคับหุ่นค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย เรียกว่าสะกดคนดูมากๆเลยนะคะ และเมื่อสักครู่ท่านชันยุทธบอกว่ามีทั้งนิทรรศการแล้วก็เวิร์กช็อป งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
อ่าวันนี้เรามาจัดนิทรรศการอ่าหุ่นกระติบนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าบูธเวิร์กช็อปซึ่งเราจะมีทุกวันนะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็จะมีการแสดงด้วยครับ วันละรอบครับผมตามโปรแกรมครับ
มีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
อ่าเราทำการแสดงตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ดพยครับ
อืมค่ะ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูนิดนึงได้ไหมคะว่าเวิร์กช็อปทำอะไรบ้าง
อ่า ได้ได้ครับผม อ่าเริ่มเริ่มจากตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่น ไซส์ที่เรานำมาแสดงนะครับตัวนี้จะเป็นยักษ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเป็นหุ่นที่ใช้แสดงอ่าตัวนี้จะเป็นหุ่นที่ใช้แสดงครับ เรื่องสังสินชัย ครับอ่าลักษณะการแสดงก็จะเป็นหุ่นเชิดนะครับ ใช้เสียงคนพากย์หรือว่าใช้ sound ประกอบนะครับ เป็นหมอลำ นะครับ เป็นหมอลำอีสาน ครับ แล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นอ่าหุ่นที่พวกเรา อันนี้อันนี้เป็น ของที่ระลึกแต่ว่าจำหน่าย ครับ ผมทำจำหน่ายได้ ถ้าว่าอ่ามีลูกค้าสนใจมีผู้ที่สนใจก็สามารถสั่งเป็น pre-order ได้ครับ สามารถสั่งไว้ได้หรือว่าจะซื้อกลับบ้านได้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนถัดไปก็จะเป็นการเวิร์กช็อปทำ อ่าทำตัวหัวของหุ่นกระติบครับเล็กชิ้นเล็ก ๆ อยู่ฝั่งถัดกันไปนะครับครับผม
ขอบคุณมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศการทำเวิร์กช็อปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ว่าจะมีอะไร ไปชมกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
อ่าตัวนี้จะเป็น เวิร์กช็อป อ่า ของ Puppet World Harmony นะครับ ที่จะให้ทางผู้เข้าชมนะครับ มา paint ออกแบบลวดลายบนตัวไม้ครับ โดยจะมีตัว magnet นะครับ เป็นตัว อ่าสามารถทำให้ผู้เข้าชมครับเอาไปแปะกับตู้เย็นหรือจะตั้งโชว์ก็ได้ครับ โดย ลวดลายก็ เป็นงาน craft อะครับ สามารถให้ผู้เข้าชม ดี ไอ วาย ได้
ตามใจเลยเนาะ
ตามใจเลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ
ลองมาย้ำกันอีกทีดีไหมคะ ว่างานมีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนและที่ไหนค่ะ
วันนี้ผมอยู่ที่อพวชนะครับ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ที่ รังสิตคลองห้านะครับครับเพราะฉะนั้นงานนี้รวมเอา สิบสาม ชาติมาไว้ด้วยกัน เป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่าชมมาก ที่สำคัญครับ มีเวิร์กช็อปให้ทำด้วยนะครับ มีการสาธิตด้วยนะครับ แล้วก็มีโชว์ด้วย ดังนั้นเนี่ยในงานเนี่ยเปิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด นี้ ดังนั้นวันคนที่มาวันธรรมดาครับ วันธรรมดาที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ แต่ถ้าใครมาเสาร์อาทิตย์เปิดไปจนถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับ ที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ เดินทางก็สะดวกนะครับ ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ เทศกาลหุ่นโลก สองพันยี่สิบสี่ Harmony World Puppet Innovation Festival สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่อพวช รังสิตคลองห้าครับ